Happy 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 HALLOWEEN Yeah วันนี้เราก็จะมาเล่น Dead by daylight กันกับ The Night เพราะว่ามันเป็นวัน HALLOWEEN ใช่ปะล่ะ แล้วก็เนื่องจากวัน HALLOWEEN มันจะมีวันอีเวนต์ มันจะมีอีเวนต์ไว้แล้วมันแจกของเยอะมากๆเลย ซึ่งของที่มันแจกให้เนี่ยคือชุดของ The Night ที่กำลังใส่อยู่ตอนนี้เห็นปะเห็นหัวใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตักตรงนี้ไหม เออ มันคือของจากอีเวนต์แต่เรายังไม่ได้ อีก2ชิ้น นั่นก็คือ อันนี้ ดาบลูกกระดาดู เท่ โคตรเท่แล้วก็ดูหมวก โอ้ สุดยอดว้าแต่ว่าปัญหาคือเราต้องซื้อทั้งหมดนี่เว้ยแล้วเราก็ต้องไปทำอีเวนต์ด้วย มันมี currency ใหม่ก็คือเราต้องไปทำอีเวนต์ซึ่งอีเวนต์อันแรกไม่ต้องพูดถึงดูสีทอง ท่านผู้ชมก็คงรู้ว่าสีทองแปลว่ากูทำหมดแล้ว ครั้งแรกก็คือแบบพอว่ารู้ว่าอีเวนต์มาคือกูจะล่อทำหมดเลยนะ เราก็จะมาดูกันว่าครั้งที่2เนี่ยเราจะทำได้หมดภายในคลิปนี้หรือเปล่านะ ดีไม่ดีเราก็ขอเอาไอ้ ดาบของ The Night มาก็ได้ ไม่รู้มันจะทันหรือเปล่า เราต้องทำภารกิจพวกนี้ไปเรื่อยๆ จะไปยังไงไปดูกันเลยดีกว่าปะ อู้ ด่านนี้ ด่านดีเหลือเกิน best map ever เอ้ยนี่มัน ตีแม่งมานี่ โอ้โอ
Hello.
เฮ้ยมาจากไหน เดวิดมานี่ก่อนมานี่ก่อนเราต้องการ void energy จากมึงนะเว้ยฉะนั้นมาให้ดีๆมาดีๆมาดีๆมันมีคนหนึ่งอยู่นี่ มานี่ก่อน มันไล่เจอใครปะอ๋อไล่เจอคนนู้นอ๋อ แม่งมี perk หนึ่งที่โคตรอันตรายเลยสัตว์มึงเห็นเมื่อกี้ปะ ไอ้เหี้ย perk ของตัวเหี้ยเราจำไม่ได้แต่แม่งวิ่งจูดมาอย่างไวเลยอ่ะ ตีนี่ด้วย เพื่อเพิ่ม energy แล้วก็ส่ง energy แล้วก็ส่งแล้วก็ตีเพื่อเอา energy เสร็จยัง
Yes! Hell yeah!
อ๋อเราต้องไปเก็บ Void Orb 5 ครั้ง 5 ครั้ง โอเค มาพี่เนเชื่อกูด้วย Gas Heaven คู่ คู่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 เราไม่ได้จะเป็นจะต้องไปเก็บอ๋อนั่นไงเราต้องไปเก็บไอ้ที่มันลอยดิ่งดิ่งใดๆตรงนี้ใช่ไหม Yes โอเค เดี๋ยวมาไหม เออ อ้าวไม่โดนอีกรอบนึงอ่ะ กูหลอกตัวเอง2รอบติดเลยจ้ะ เก่งมากไอ้นิก
Hey yo, what the fuck?
มานี่ ถ้าเกิดเราตีซอมบี้แล้วเราตีไอเซอร์3ครั้งมันก็ไอ้นี่เลยมั้ง ระวัง บาย เราต้องการหาโอฟอีกกี่อันวะ เสีย สี่ปะวะ อีก2หรือเปล่า Yes one more
Yes!
Yes เรียบร้อยแล้ว Come on นั่นแหละ <laughs> เฮ้ยอ่ะ fuck มันมี MFT ชัวร์ๆเลย 100% โอ้โหเว้ย แต่ไงซะภารกิจนี้ก็เสร็จแล้ว เราจะต้องไปในภารกิจต่อไป ภารกิจถัดไป ไอ้กวาดภารกิจก่อนภารกิจถัดไปให้เรา smash pumpkin 5 ครั้งก็คือเราต้องไปทุบไอ้ ฟักทอง กูคิดนานกูคิดว่ามันคือเฮียอะไรวะ โอเคแล้วมันก็เลือกด่านซะดีเลย กูจะหาเจอไหมวะเนี่ยอ๋อ เจอแล้ว Where the fuck is the pumpkin? อ๋ออยู่นี่ เย้ No มึงทำลายฟักทองกู มึงต้องชดใช้ โอ้กูเจอแล้ว โย่ ไหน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 กูเห็นฟักทองเมื่อกี้ ทำเฮีย ตามแล้วเว้ย ช่างแม่งกูไม่ได้สนใจ
I expected more from
โอเค ไม่รู้มาทำอะไรนะแต่ว่า โอเค
Just getting started.
อ๋อ โอเค โอเค เย้กูได้ global saturation ว่ะ เดี๋ยวมันนี่หน่อย กูไม่ทำอะไรหรอก เออ หลังหักแล้วมึง Rebound หนึ่งที มา โอเค น้อยครั้งที่กูจะทำอย่างนี้แล้วมัน work นะเว้ย เพราะส่วนใหญ่เวลากูทำอย่างนี้แม่งไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ The fuck? The fuck? <laughs> โอเค แล้วแม่งอยู่ในท่าแปลกๆด้วยอ่ะเวสเกอร์มึงเป็นอะไรปะเนี่ย แน่ แน่อยู่ไหมเอ่ยไม่อยู่ อ้อ เตียน one more ลีออน ทำอะไรก็ทำเลยเด้อ กูขอทำหน้าที่ของกู การหา pumpkin นั้นคือ หน้าที่ของชายผู้นี้ กูไม่รู้แบบหนึ่งมันให้ไอ้ฟักทองกี่ อันนะ โอ้กลัวมันให้น้อยด้วยสิ มีกูทำภารกิจให้เสร็จได้ไหมเนี่ย อาจจะเอ๋โอ้ my god เย้ไปภารกิจต่อไปเลยดีกว่า <laughs> กูนึกว่าคุณจะปาไม่ออกไอ้เหี้ย โอเคกูได้มาละ ก็เราต้องฮุกเซอร์4ครั้งแล้วเราก็ต้องโจมตี12ครั้ง ถ้าเกิดโจมตีนี่กูต้องเล่นตัวตีอย่างเดียว ด็อกเตอร์น่าจะดีไม่สิ มีดูฟุ้งฟิงมากเลย ไปนะ นับบัตร now oh my god อืม เอา ไปไหนมานี่ก่อน อ้าว ออกมาส่งถึงที่เลย ไงจ๊ะ หนอเครื่องใกล้ๆกูก็จะเสร็จแล้วด้วย มันอยู่ตรงนู้นใช่ไหม เออก็ดีเหมือนกัน What เอาเหรอ เราอยากให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ฮัลโหล Yes และกูก็ครบ <laughs> และเราก็จะมาดู End Game กัน ออกมาเป็นของปีศาจโว้ย ว่าเป็นของปีศาจ อันนั้นนะโอเค Say goodbye to you man.
<laughs> โอเค มานี่เลย มานี่เลย ว้าว <laughs> กูทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูมันไว แล้วมันก็ไปแล้วเชิดแต่กูได้3และภารกิจเสร็จแล้วไปภารกิจกันต่อ เราใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วท่านผู้ชม เราต้องตี เธอด้วยอาวุธของเรานั่นคือโจมตีธรรมดาประมาณ ปลาครั้ง และตัวที่มันโจมตีธรรมดาเยอะที่สุดนั่นก็คือ Clown มันจะมีสองอย่างระหว่างด็อกเตอร์กับ Clown นั่นแหละ ถ้าด็อกเตอร์นี้ก็โอ้ สายนี้ เอาให้ทั่วเอาให้นำ โอเค มา เป็นด็อกเตอร์ต่อ แล้ว map ที่ดี <laughs> I don't feel ไอ้สัตว์เอ๊ะ หนึ่ง nice สี่ครั้งละ โอเค เฮ้ย เจ้าทำเอียง ทำอะไรนี่ เฮ้อ บอกว่าไง ถ้าเป็นอีเวนต์นี้มันจะมีข้อเสียอยู่ตรงนี้แหละของด็อกเตอร์นะ คือด็อกเตอร์มันชาร์จพลังด้วยอะไรวะระยะเสียงหัวใจ แล้วถ้าเกิดอีเวนต์นี้มันปิดเสียงหัวใจเยอะสักขนาดนี้พลังด็อกเตอร์น่าจะทำอะไรไม่ค่อยได้ใช่ไหม โอเค โอเค ก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ ได้เวลาดูดาบแต่ไหนแล้วโว้ย Let's fucking go. Let's fucking go. Yeah. Ooh. Look at that. Look. Holy shit แม่งเท่สัสๆแต่เราก็ยังขาดอีกของชิ้นหนึ่งนั่นคือหัวมันอะแต่ว่าหัวเฮียนี่ก็เท่อยู่เหมือนกันด้วยไอหัวที่อีเวนต์ไอหน้ากากเนี่ยขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะที่เข้ามาดูคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะเว้ยโอเคอย่าถามว่าทำไมไม่ทำภารกิจอันอื่นด้วยมันนานเว้ยกว่าจะเก็บอะไรมันก็อีกนานเว้ยฉะนั้นก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับ Dead by daylight หรือว่าเกมอื่นๆ ในครั้งต่อไปเว้ยไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรเราก็จะเล่นอย่าลืมล่ะ เอ้ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยโอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบาย adios ครับ and peace out.